แย่แล้วมินเนี่ยนคลั่งกำลังไล่จับพวกเราหนีแล้วเธอโอ้โหจะตายแล้วมินเนี่ยนมาเต็มไปหมดเลยเหรอเนี่ยแล้วแล้วแล้วพวกเราจะทำยังไงดีล่ะเคโรแม่ครับแม่แม่แม่ระวังด้วยนะครับมันมาทางนี้แล้วโอ้โหด้านหน้าก็มี <laughs> โอ้ยเดี๋ยวดิหนีไม่ทันเหรอเนี่ยตายแล้วพวกแกทำไมมาเยอะกันแบบนี้ดูสิตอนนี้เราโดนจับแช่แข็งแล้วเนี่ยเราเราจะทำยังไงกันดีล่ะพวกแกน่ะไม่มีทางหนีไปได้หรอก <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง N N B CLUB ค่ะวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox อีกเช่นเคย เอาละสำหรับวันนี้พี่นุ้ยจะพาน้องๆมานี่เลยนะคะ กลายร่างเป็นมินเนี่ยนคลั่งนะคะ ไล่จับเพื่อนๆของเราเนี่ยแช่แข็งนั่นเอง ว้าว ในเกมจะสนุกสนานแค่ไหน เดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลยนี่นี่นี่เจ้าตัวขาว <laughs> ไม่ฉันจับแช่แข็งซะหน่อยสิเร็วๆเข้าเร็วๆเข้านี่ไงโดนไปเลยวู้ฮู้ <laughs> โดนเรียบร้อยแล้วหนึ่งคนนะคะอ้าวด้านหน้าวิ่งกันอยู่แล้วแม่หนูมานี่หน่อยสิสาวน้อยเร็วๆหน่อยนี่ไงโดนอีกคนนึงแล้วนะคะว้าวด้านล่างอีกสองคนเหรอมานี่มานี่เลยเสื้อดำเร็วๆเข้าอย่านะอย่ามายุ่งกับฉันนะออกไปไกลๆเดี๋ยวนี้เลยอย่ามายุ่งใช่ไหมโดนไปหนึ่งดอก <laughs> โอ้ยแช่หัวแข็งไปเลยนะเนี่ย <laughs> ดูสิหัวล้านไม่มีผมเลยเอาล่ะไหนขอดูหน่อยสิว่าอยู่ที่ไหนกันอีกนี่นี่นี่มาช่วยกันเลย <laughs> วิ่งมาช่วยกันใช่ไหมจางไงก็จับพวกเราไม่ได้หรอกนี่ไงจับไม่ได้แล้วโอ้โหโดนแพ็กสามไปเลย <laughs> เดี๋ยวฉันจะส่งพวกแกนะเข้าโรงงานน้ำแข็งใสไปเลยเอ๊ะอ้าวเจ้าเสื้อดำไปช่วยเพื่อนเหรอเนี่ยโอ้โหเร็วมากเลยนะเนี่ยนี่ไงนี่ไงคิดจะหนีใช่ไหม <laughs> เสื้อดำไปไหนแล้วเมื่อกี้อยู่ด้านล่างแล้วมานี่มานี่โอ้โหขอด้านบนก่อนนี่ไงอีกคนนึงเรียบร้อยแล้วนะคะว้าวอยู่ที่ไหนอีกสองคนด้านหน้าแล้วอย่าคิดจะมาช่วยเพื่อนนะยังไงจะโอ้โหนี่เดี๋ยวดิ <laughs> โอ้ยแองกี้เบิร์ดแกออกไปก่อนได้ไหม <laughs> แองกี้เบิร์ดนี่ก็คือพรรคพวกเดียวกับเรานะคะเพราะว่าในเกมเนี่ยเราสามารถเลือกได้เป็นหลายตัวเลยเอ๊ะไปไหนกันหมดแล้วไหนขอดูหน่อยสิในบ้านมีไหมเนี่ยมีการแอบอยู่ในบ้านไหมอือหือไม่มีนะคะหลังนี้ไม่มีอยู่ด้านหลังไม่มีนะฉันไม่เห็นนี่ไงตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลยหูยไม่เห็นได้ไงแองกี้เบิร์ดเธอเนี่ย <laughs> นี่ไงโดนแช่เรียบร้อยแล้วนะคะอ้าวคิดจะหนีเหรอไม่มีทางซะหรอกฉันจะจับพวกแกไปทำน้ำแข็งใสให้หมดเลยอือยู่ที่ไหนกันหมดละคราวนี้หมดหรือยังเนี่ยอ้าวเกลี้ยงแล้วเหรอฉันว่าน่าจะยังมีคนเหลือนะเธอเดินดูรอบๆหน่อยสิได้เลยเดี๋ยวฉันจะลองดูในบ้านหลังนี้เองนะไม่เห็นมีใครสักคนเลยนี่นะนี่พวกเธอจะเอาพวกเราไปทำน้ำแข็งใสไม่ได้นะฉันไม่ยอมจริงๆด้วยจริงๆฉันก็ไม่ยอมไม่ยอมใช่ไหมหูยงั้นฉันเอาไปใส่น้ำโค้กกินก็ได้ <laughs> เอาพวกเธอไปใส่น้ำโค้กกินก็ได้เฮ้ยไม่ยอมเป็นน้ำแข็งใสก็เป็นน้ำแข็งน้ำโค้กไปเลยเอ๊ะเดี๋ยวสิบ้านหลังนี้มีเหลือไหมเนี่ยขอดูหน่อยแล้วกันนะไปไหนกันหมดละคราวเนี้ยแอบเก่งกันจริงๆเลยอ้าวบ้านหลังนี้หรือเปล่าโอ้โหไม่มีนี่ไงหลังสุดท้ายนะคะนี่ไงอยู่นี่เอง <laughs> นี่แกเห็นฉันได้ยังไงเนี่ยฉันมีตาทิพย์ไง <laughs> โดนเขาให้แล้วโอ้โหเรียบร้อยแล้วชนกับแองกี้เบิร์ดตายไปเลย <laughs> เอาล่ะตอนนี้จบเกมเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าในระหว่างนี้เราก็มานี่เลยทำการรอ map ต่อไปนั่นเองนะคะโอ้โหภายในเกมเนี่ยรู้สึกว่าจะมีแต่ของที่ให้เราเนี่ยซื้อด้วยเงินสดๆทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยเอาล่ะงั้นก็เอาไว้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวเรามาทำการโหวตด่านกันดีกว่านะคะเรียบร้อยแล้วเราก็มารอด่านต่อไปกันเลยเอ๊ะด่านต่อไปจะเป็นอะไรเนี่ยอ้าวพี่ซูซี่ของเราได้เป็นมินเนี่ยนอีกแล้วนะคะภายใน map นี้นะคะเราสามารถเลือกเป็นได้หลายแบบเลยนอกจากมินเนี่ยนนะคะแต่ว่าพี่นุ้ยเนี่ยจะเลือกให้พี่ซูซี่ของเราเป็นมินเนี่ยนก็แล้วกันนะคะเพราะว่ามันเท่สุดๆไปเลยเอาละคราวนี้เราก็นี่เลยนะคะไปจับน้องๆกันเลย <laughs> ไปจับน้องๆเพื่อนๆของเราแช่แข็งนั่นเองแย่แล้วมินเนี่ยนมันกำลังจะมาทางนี้หนีเร็วอุ้ยตัวใครตัวมันด้วยล่ะตัวใครตัวมันใช่ไหมนี่ไง <laughs> โดนก็ให้เลยนะคะอ้าวอีกคนนึงอยู่ตรงนี้เหรอว้าวแม่สาวน้อยจะกระโดดหนีใช่ไหมโดนแช่ไปเลยโอ้โหนี่เจ้าตัวขาวทางนี้นะ <laughs> เอ้าหมดแล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนนะทำไมมันเร็วอย่างนี้นี่นี่ทางนี้อีกคนนึงท่าทางจะยืนหลับนะเนี่ย <laughs> สงสัยเพิ่งตื่นนอนมาเล่นเกมแล้วเนี่ยว้าวนี่ไงหืมมาช่วยเพื่อนใช่ไหมเนี่ยหนีเร็วทุกคนฉันมาช่วยแล้วหืมคิดจะช่วยเพื่อนใช่ไหมนี่ไงโดนเขาให้เลยนี่นี่จะหนีเหรอ <laughs> จะหนีอีกคนใช่ไหมเนี่ยโดนเขาให้เลยเนี่ยอ้าวหรืออีกคนด้านนู้นนะคะนี่นี่แกจะวิ่งเร็วไปไหนเนี่ยถ้าฉันวิ่งช้าแกก็จับฉันได้นะสิไม่มีทางหรอกหูยนี่นี่ยืนหลับอีกคนนึงตรงนี้ <laughs> เฮ้ยไปไหนวะล่ะเฮ้เดี๋ยวดิโอ้ยข้างล่างอีกคนนึงนะคะฉันกำลังจะไปช่วยเพื่อนอย่านะเฮ้ยนี่เหรออย่าอย่าแล้วโดนเขาให้เลย <laughs> อย่าอย่าอย่าเยอะเลยอ่ะโดนไปเลยเฮ้หมดหรือยังนะขอดูหน่อยก็แล้วกันนะคะว้าวด้านล่างลอยอยู่ดึงๆเลยนะเนี่ยจับเร็วๆเข้าโอ้โหสองคนเลยเหรออืมมานี่เลยมานี่เลยแม่สาวน้อยนี่เลยเจ้าหัวขาว <laughs> ใครช่วยแกออกมาเนี่ยเอ๊ะหมดแล้วเหรอเนี่ยขอดูหน่อยก็แล้วกันนะคะว้าวรู้สึกว่าน่าจะหมดแล้วนะเนี่ยใช่ไหมใช่ไหมเอ๊ะไม่แน่ใจนะคะงั้นก็ขอเดินสำรวจดูรอบๆก่อนก็แล้วกันฉันว่ายังเหลืออีกคนนึงนะเนี่ยแต่ว่ายังหาไม่เจอเท่านั้นเองใช่แล้วใช่แล้วฉันก็ว่ายังเหลือนะเดี๋ยวฉันจะเดินดูอีกรอบนึงก็แล้วกันโอเคเลยเพื่อนๆจัดการเดินให้รอบเลยนะนี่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 พวกนายเนี่ยเพื่อนพวกนายมีใครเหลือหรือเปล่าเนี่ยฉันไม่ยอมบอกเด็ดขาดเลยใช่แล้วพวกเราไม่ยอมบอกเด็ดขาดพวกนายจะต้องแพ้ให้ได้โอ้ยนี่นี่ <laughs> อยากให้พวกเราแพ้เหรอเนี่ยไม่มีทางซะหรอกฉันจะจับพวกแกเนี่ยจัดการนู่นเลยไปโรงงานน้ำแข็งใสเลยเอ๊ะเดี๋ยวนะอืมเราจะต้องทำการเดินสำรวจรอบๆก่อนนะคะเพราะว่าคิดว่าน่าจะยังมีคนเล็ดลอดเหลืออยู่แน่นอนเอ๊ะอยู่ที่ไหนล่ะอืมขอดูหน่อยนะเอ๊ะด้านล่างมีหรือเปล่าเฮ้ไม่เห็นมีใครมีแต่หนองน้ำให้ตายสินี่ไงด้านนี้มีไหมอ้าวมีตัวลูกบอลนะคะใครเอาลูกบอลมาโยนทิ้งตรงนี้ <laughs> อุ้ยน่าเก็บไปเล่นที่บ้านจริงๆเลยเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวดินั่นนั่นนั่นอะไรอ่ะโอ้โหมีการมานอนหลับตรงนี้ <laughs> แอบหลับระหว่างเล่นเกมใช่ไหมนี่ไงโดนเขาให้เลย <laughs> สภาพกำลังนอนอยู่เลยนะคะเนี่ยเฮ้ยถ้าถามก็คือจะไม่ได้นอนละสิใช่ไหมเออเล่นเกมหนักมากเกินไปไม่ดีนะเนี่ย <laughs> หรือว่ากำลังกินมาม่าอยู่ก็ไม่รู้นะคะเอาละเดี๋ยวขอเดินดูรอบๆก่อนก็แล้วกันว้าวที่นี่น้ำตกที่นี่เย็นมากเลยนะเนี่ยโอ้โห กางเกงฉันก็สั้นจิ๋วหลิวนิดเดียวเองเย็นตูดไปหมด <laughs> ขอขึ้นข้างบนก่อนก็แล้วกันเฮ้ไปไหนกันหมดเนี่ยทำไมหลบเก่งกันแบบนี้รู้สึกว่าฝั่งนี้จะสำรวจหมดแล้วนะคะเนี่ยงั้นก็ไปนี่เลยฝั่งตรงข้ามเลยก็แล้วกันด้านบนก็ไม่มีแล้วนี่เอ๊ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยตรงนี้ก็มีแต่น้ำแล้วก็ต้นไม้นะคะไม่สามารถแอบได้แน่นอนเลยนี่ไงหลังน้ำตกแน่นอนเลยขอดูหน่อยสิมีไหมอู้อ้าวว่างเปล่า <laughs> เห็นหรือเปล่าเห็นไหมโอ้ยฉันไม่เห็นเลยเนี่ยนี่นี่นี่ข้างในน้ำตกมีหรือเปล่าฉันดูแล้วไม่มีเพื่อนๆเอ๊ะไปไหนหมดล่ะทำไมแอบเก่งกันแบบนี้ล่ะเนี่ยเอ๊ะขอดูหน่อยสิอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรลอยด้านบนนะ <laughs> โอ้ยมีการลอยกันอยู่ด้านบนแล้วนะสองตัว <laughs> ตัวหนึ่งสิใช่ไหมเออมีคนหนึ่งนะคะกำลังลอยอยู่ด้านบนแล้วก็เพื่อนๆมินเนี่ยนของเราเนี่ยกำลังลอยขึ้นไปหาอยู่แต่ว่าไม่สำเร็จนั่นเองนะคะเอาล่ะงั้นเราก็นี่เลยมาใกล้ๆเลยมาดูเลย <laughs> มายืนดูนะคะเพราะเราไม่สามารถบินได้นั่นเองดูสิโอ้โหบินไล่กันใหญ่เลยโดนไหมเนี่ย <laughs> โดนหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหจบเกมเรียบร้อยแล้วนะคะว้าวพวกเราเป็นฝ่ายพ่ายแพ้นั่นเองเอาละตอนนี้เราก็มานี่เลยนะคะทำการสามัคคีชุมนุมกันนั่นเองนะคะ <laughs> ในระหว่างที่เรารอแมปต่อไปเราก็ต้องทำการสามัคคีกันก่อนค่ะว้าวตอนนี้พี่ซูซี่ของเราเนี่ยก็ได้เป็นมินเนี่ยนอีกรอบนึงแล้วนะคะคราวนี้เราก็มานี่เลยทำการแตกแยก <laughs> แตกแยกหมู่คณะเลยนะคะเพราะเราจะต้องไปทำการแปะแข็งน้องๆนั่นเองเอาล่ะอยู่ที่ไหนกันล่ะคราวเนี้ยนี่ไงกำลังวิ่งมาทางนี้นะคะคนนึง <laughs> มาใกล้ๆพี่เลยน้องนี่ไงโดนก็ห้อยเอาเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ฉันจะกระโดดทำไมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอือหือโดนก็ให้เรียบร้อยแล้ววู้ฮู้เอาล่ะที่เหลืออยู่ที่ไหนล่ะอือหือรู้สึกว่าน่าจะอยู่บนปราสาทกันนะคะเนี่ยนั่นไงอยู่ข้างบนปราสาทแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการแกล้งเข้าไปในบ้านนะคะเพื่อให้น้องๆเราเนี่ยตกใจแล้วก็กระโดดลงมาค่ะแป๊บหนึ่งนะอือหือแกล้งเข้าไปก่อน <laughs> เอาละออกมาเรียบร้อยนั่นไงกระโดดลงมาหยิงหยงเต็มเลย <laughs> นี่ไงโดนก็ให้แล้วคนหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะเอาที่เหลือไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยฉันเห็นนะอยู่บนยอดปราสาทคนนึงแน่โอเคเลยเดี๋ยวฉันหลอกล่อเองนะแกล้งเข้ามาในบ้านก่อนนะคะเอาละออกมาเรียบร้อยแล้วนั่นไง <laughs> เห็นโผล่มาคนนึงแล้วเอ้ยแป๊บๆโอ้โหตรงนี้อีกคนนึงนะคะวู้ฮู้โดนเรียบร้อยแล้วว้าวเอานั่นไงอาชีมานี่มานี่หน่อยสิ <laughs> โอ้ยวิ่งเร็วมากเลยนะเนี่ยเอาละทำกันไปเลยโอ้โหติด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  <laughs> รู้สึกว่าบันไดมันจะเล็กมากเลยนะคะเจ้าตัวมินเนี่ยนเราเนี่ยมันตัวโตนั่นเองนั่นไงว่าแล้วเชียวพลาดตกลงมาจนได้เอาเราจะทันไหมเนี่ยจะทันไหมเนี่ย <laughs> ตืดตืดตืด <laughs> ดูตูดมันสิใหญ่มากเลยนะเนี่ยเฮ้เอาหายไปหมดเลยเหรอเนี่ยตายแล้วอุตส่าห์ขึ้นมาข้างบนได้นะคะเพื่อนๆของเราเนี่ยหายไปหมดเลยโอ้โหกระโดดข้ามไปก็ไม่ได้ด้วยเอ๊ะอ้าวนั่นไงโดนเรียบร้อยแล้วชี พี่ช่วยผมด้วยสิครับตอนนี้ผมหนาวมากเลยเป็นลูกทหารต้องอดทนนะอาชี <laughs> โดนแช่แข็งเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยเอาละด้านหน้าเหลือไหมเนี่ยโอ้โหกำลังวิ่งไล่กันขยงขยงเลยโอ้โหตรงนี้อีกคนหนึ่งนี่ไงโอ้โหโดนแล้วเนี่ย <laughs> อย่านะคะพี่โอ้โหโดนเรียบร้อยแล้วว้าวน้องเราโดนไปอีกหนึ่งคนแล้วนะคะอยู่ด้านหน้าอีกหนึ่งคนน่ะเธอจัดการดักหน้าเลยนะโอเคเลยเพื่อนๆโอ้โหน้ำหวานเองเหรอเนี่ย <laughs> นี่ไงน้ำหวานโดนก็ให้เรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โห ว้าวกลายเป็นน้ำแข็งหวานเลยละเนี่ยโอ้โหสีชมพูน่ากินมากเลย <laughs> เอาละตอนนี้เพื่อนๆของเราก็ไปสำรวจด้านหลังนะคะงั้นเราก็นี่เลยมาด้านหน้ากันเลยนะคะมีไหมเนี่ยว้าวกำลังวิ่งไล่กันอยู่เลยเอาละงั้นก็ไปช่วยเพื่อนๆดีกว่าโอ้โหนี่นี่นี่มีปืนด้วยเหรอเนี่ย <laughs> จะยิงตูดเราไหมเนี่ยตูดเรามันยิ่งน่ายิงน่าตีอยู่นะคะเนี่ยนี่ไงเรียบร้อยเขาให้แล้ววู้ฮู้โดนไปอีกหนึ่งคนแล้วนะคะเนี่ยทุกคนมาช่วยฉันด้านนี้ด้วยกำลังจะหนีแล้วหนึ่งคนโอ้โหกำลังจะหนีใช่ไหมเนี่ยอู้โดนไปแล้วโอ้โหเรียบร้อยเพื่อนเราเก่งมากเลยอ้าวอ้าวอ้าวอะไรเนี่ยใครเนี่ย <laughs> น้ำชานะคะเอ้ยคิดจะมาช่วยเพื่อนเลยสิเธอสมน้ำหน้าโดนแช่ไปเลย <laughs> เอาละนั้นขอดูมุมสูงก่อนก็แล้วกันนะคะเอ๊ะไม่เห็นมีใครสักคนเลยนี่นางั้นในน้ำตกนี้ก็แล้วกันคิดว่าจะต้องมีแน่นอนเลยเนี่ยนั่นไงเจออีกหนึ่งคน <laughs> อยู่ในน้ำตกจริงๆด้วยนะคะเนี่ยพี่พี่รู้ได้ยังไงคะเนี่ยว่าหนูอยู่ในเนี้ยหูยคิดว่าจะรอดแล้วนะเนี่ยไม่มีทางซะหรอก <laughs> พี่จะต้องชนะให้ได้เลยรอบนี้เนี่ยเอ๊ะแล้วไปที่ไหนกันหมดแล้วน้องๆเราเนี่ยหลบเก่งมากๆเลยนะคะให้ตายสิตอนนี้เราเดินจนตูดเราโตแล้วนะเนี่ย <laughs> ตูดบานเลยเอาละด้านบนน่าจะไม่มีใครเล็ดลอดนะคะเพราะว่ามินเนี่ยนม่วงเพื่อนของเราเนี่ยหรือว่าเจ้าอีวิลนั่นเองนะคะกำลังลอยอยู่ด้านบนเพื่อสำรวจอยู่คิดว่าไม่มีใครเล็ดลอดสายตาเจ้าตัวนั้นแน่นอนเลยเอ๊ะในเป็ดก็ไม่มีเหรอเนี่ยไม่ตายสิอยู่ที่ไหนล่ะ <laughs> หาไม่เจอเลยเฮ้เดี๋ยวสิอ้าวด้านนู้นมีเค้กเหรอแล้วก็หมีนะคะจะต้องอยู่ในเค้กแน่นอนเลยนี่ไง ฉันมาแล้วฉันมาแล้วทุกคน <laughs> นี่ไงโอ้โหไม่มีเหรอเนี่ยเอ้ยให้ตายสิเอาละเหลือในหมีตัวสุดท้ายนะคะมีไหมเนี่ยโอ้โหหลบเก่งมากๆเลยน้องๆเราไม่มีนะคะ <laughs> นี่นี่พี่เดินจนตูดบานผมเหลือสามเส้นแล้วนะเนี่ยยังไม่ออกมากันอีกเหรอ <laughs> ดูสิเดินจนหัวล้านผมเหลือสามเส้นเองนะคะเนี่ยโอ้โอ้โหตอนนี้จบเกมแล้วนะคะว้าแล้วเชียวเราเป็นฝ่ายพ่ายแพ้อีกแล้วเหรอเนี่ยเอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆชอบกับคลิปนี้กันหรือเปล่าคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่นุ้ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละค่ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิอย่าลืมนะคะถ้าใครชอบคลิปของพี่นุ้ยเนี่ยอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องพลาดชมคลิปใหม่ๆที่พี่นุ้ยลงนั่นเองนะคะเอาล่ะสำหรับวันนี้พี่นุ้ยแล้วก็น้องๆทุกๆคนก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะบ๊ายบายไปแล้วจ้า มามาแม่ครับนี่นี่นี่พวกเราอยู่ข้างบนแบบเนี้ยพวกเราจะปลอดภัยไหมครับเนี่ยแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแคโรแต่ตอนนี้พวกมินเนี่ยนอยู่ด้านล่างเขาน่ะไม่เห็นพวกเราหรอกแน่นอนเลยดูสิใช่แล้วแคโรพวกพี่ๆก็อยู่ด้วยแกจะกลัวทำไมจริงๆด้วยนะพวกเราอยู่กันเต็มเลยเนี่ยนี่นี่ถ้าพวกมินเนี่ยนมานะพวกเราจะกระโดดลงไปก่อนเพื่อนเลยอุ้ย <laughs> นี่นี่นี่คือการช่วยเหลือกันใช่ไหมเนี่ยการกระโดดหนีตายก่อนเพื่อนเนี่ยโอ้โหมาเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โหนี่นี่นี่เราโดนมินเนี่ยนหลอกแล้วเนี่ยโอ้โหดูสิเขาหลอกเข้ามาในบ้านนะคะแล้วเขาไม่เข้ามาค่ะ <laughs> นั่นไงโดนก็ให้แล้วน้ำชาเธอทำกับฉันอย่างนี้ได้ยังไงอุ้ยนี่ทางหนีเหรอเนี่ยแต่จะตายแล้วทางตัน <laughs> เอือกโดนก็ให้แล้วเราโอ้ยเรียบร้อยโรงเรียนจีนไปเลยนะเนี่ยตายแล้วนี่นี่ฉันโดนแช่แข็งแล้วเนี่ย I have a น้ำ I have a น้ำแข็งอ่ามันคือน้ำแข็ง <laughs> และตอนนี้ฉันก็กำลังแข็ง <laughs> ตายแล้วช่วยด้วย